เอาละครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับทุกคนนะผมเข้าสู่ช่อง The Zone Girl อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีรับนะครับเป็นทางด้านของเพชรแบบฟรีๆนะครับผมสำหรับใครอยากได้เพชรนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมเพชรนะผมผมก็จะมาสอนวิธีรับเพชรแบบฟรีๆนะครับผมโอเคนะผมก็ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าเซิร์ฟนอกมีกิจกรรมเล่นบ้างนะครับผม นี่นะผมเซิร์ฟนอกก็มีกิจกรรมให้เล่นนะครับผมก็มีให้เราหมุนเอาเพชรนะครับผมสูงสุดก็ได้ประมาณ999เพชรเนาะแล้วก็99เพชรนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนอกเนาะ สำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนอกนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนโหลดเซิร์ฟนอกเนาะครับผม ว่า เซิร์ฟนอกเนี่ยก็แจกของเยอะมากเลยผมแจกเพชรแจกของเยอะเลยนะครับผม ก็ ให้เราเอาเพชรที่ GM แจกนะครับผมก็คือไปเก็บตามโหมดต่างๆผมจะได้ทีละเพชร2เพชรเนาะ เราเก็บไปเรื่อยๆผม ถ้าเราได้ประมาณ179แล้วก็มาสุ่ม10อันนะผมเพื่อมาลุ้น99เพชรเนาะโอ้โคตรคุ้มนะครับผมเซิร์ฟนอก คือดีมากครับผมก็ GM แจกชุดเรื่อยๆนะผมทั้งแจกชุดแจกของแล้วก็แจกทางด้านของเพชรนะผมสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีอย่างนี้นะผม ก็มีกิจกรรมมาอีกนะครับผมก็เยอะเลยนะผมวิธี เล่นก็ประมาณนี้นะผม โบนัส 100% โคตรสุดจัดนะครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ สำหรับวิธีรับเพชรฟรีนะครับผมแล้วก็ สำหรับใครที่อยากถามนะผมว่าวิธีรับเพชรฟรีของผมจะทำยังไงนะผมสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆของเซิร์ฟไทยนะผมก็ช่องของผมนะผมก็มีแจกทางด้านของกิจกรรมของเซิร์ฟไทยเนาะก็แจกประมาณทั้งหมด500เพชรนะครับผมก็500เพชรก็ตีไปประมาณ200กว่าบาทนะครับผม ผมก็จะแจกประมาณ2รางวัลนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะผมกดไลค์คลิปนี้นะผมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะผมแค่นี้ผมก็จะสุ่มแจกนะผมว่าใครจะได้รับไปแบบฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับ2คนนะครับผมต้องคอมเมนต์ชื่อเฟซคอมเมนต์ UID นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีของเซิร์ฟไทยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทำตามกติกาด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากได้โอเค let's go.